สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอนอรดีของพวกเฮานั่นล่ะจ้าพี่น้อง นั่นว่าแล้ว คิดไว้แล้ว แฮชแท็กแอนอรดี เกิดอีหยังขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ ก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยลาวก็ได้โพสต์คลิปเนาะพี่น้อง เว้าหยอกกันกับซ้อแอนเป็นตาฮักตาฮัก แล้วลาวก็เขียนคอนเทนต์ว่า นั่นว่าแล้ว คิดไว้แล้ว ว่าซั่นว่า ทีนี้ลาวเปิดประตูห้องมาเนาะพี่น้อง ซ้อแอนลาวก็นั่งแต่งตัวอยู่ บัดนี้ลาวก็เล่นเกมเนาะ บอสลาวก็เลยแซวเล่นว่า นั่นว่าแล้ว ซ้อลาวก็เลยว่า คลายเครียด ลาวก็ บอสบอยก็ถามว่า เจ้าเครียดอีหยังกะด้อกะแด้แท้ ซ้อลาวก็หัวยิ้มหยอกกันตาฮักตาฮักพี่น้อง แล้วบอสบอยลาวก็แซวเมียลาวอีกเด้ว่า คันเงียบนี่คือนอน คันตื่นขึ้นน่ะแม่นเล่นเกมโลด ว่าซั่น แซวกันเล่นแล้วก็หัวเราะกันเป็นตาฮักตาฮัก แต่ว่าระหว่างซ้อลาวเล่นลาวก็แต่งหน้าเนาะพี่น้อง ลาวก็มีช่างแต่งหน้าแต่งผมให้ลาว เพิ่นก็เล่น เล่นเล่นคลายเครียด เพิ่นหยอกกันตาฮักตาฮัก ผัวกับเมียเพิ่นพี่น้องจ้า เอฟซีหลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์คือเก่าแล้วพี่น้อง เว้าหยอกเล่นกันกับบอสกับซ้อเนาะพี่น้อง เป็นตาฮักหลาย ท่านนี้ก็ว่า ซ้อเป็นตาฮักหลาย ความน่ารักของภรรยาบวกกับเสียงหัวเราะของสามี น่ารักที่สุด AB ชอบเวลาบอสบอยพูดตรงๆดี แต่แซวเมียสนุกสนุกค่ะ สวยน่ารักมาก แม่แอนพ่อบอยก็น่ารักจ้า ดูแล้วมีความสุข ซ้อเป็นตาฮักหลาย ความน่ารักของซ้อแอนน่ารักมาก ตาฮักเวลาเพิ่นเว้าหยอกว่าให้กันเนาะ สะออนนำเด้จ้า ลูกแอนลูกบอย สวยมีเสน่ห์ครบเครื่อง ต้องยกให้แอนอรดียืนหนึ่งเท่านั้น ซ้อเป็นตาฮักหลาย ความน่ารักของภรรยาบวกกับเสียงหัวเราะของสามี ชอบมากๆค่ะ ความสุขไผความสุขมันเนาะจ้า เพิ่นให้ความสุขผู้อื่นหลายแล้วก็เลยให้ความสุขเจ้าของบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า พี่สาวน้องเพชรน้องพลอยสวยน่ารักจริงๆ แม่นอีหลีพี่น้อง ซ้อลาวก็สวยงามปานว่าพี่สาวน้องเพชรน้องพลอยอีหลีนั่นล่ะ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวสิมาเว้าสู่ฟังคือเก่าล่ะ ของบอสบอยซ้อแอน ขอให้เฮงๆปังๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย thank you.